สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเป็นประจำนะครับกับผมพงษ์พสุนาพรหมและรายการ CEO Talk ครับ รายการของเรานะครับได้มีโอกาสนำคำถามของท่านมาร่วมพูดคุยกันในรายการมากมายเลยทีเดียว แล้ววันนี้เป็นอีกหนึ่งวันครับที่เราจะนำคำถามที่เป็นประโยชน์ มาร่วมพูดคุยกับ CEO ที่มากไปด้วยประสบการณ์นะครับ นั่นก็คือท่านประธานกรรมการบริหาร บริษัท Giffarine สกายไลน์ยูนิตี้จำกัด แพทย์หญิงนลินี ไพบูลย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มีคำถามจากน้องที่เป็นบัณฑิตจบใหม่ๆนะครับเขาบอกว่าผมเพิ่งเรียนจบใหม่ๆ
ค่ะ
แล้วก็เพิ่งเริ่มต้นได้ทำงานนะครับ เป็นทำงานที่แรกเลยในชีวิต แต่ปรากฏว่าเขาเนี่ยจะต้องเลี้ยงดูคุณแม่และก็น้องซึ่งกำลังเรียนอยู่ในระดับมัธยม เขามีเงินเดือนจากงานประจำเนี่ยประมาณ 14,000 บาท ตอนนี้เนี่ยเพิ่งเริ่มต้นสมัครทำ Giffarine ครับ เพราะว่าคงอยากจะเพิ่มรายได้ให้ตัวเอง แต่ว่ารู้สึกว่าเงินเดือน 14,000 บาทเนี่ย มันใช้ไม่ค่อยจะพอครับคุณหมอ ทั้งตัวเขาแล้วก็ทั้งเลี้ยงแม่แล้วก็เลี้ยงน้องด้วย ก็เลยไปปรึกษากับ upline ก็บอกว่าไม่เป็นไรวันไหนรู้สึกท้อๆเนี่ยลองไปทะเลดูสิอาจจะได้ยินเสียงสู้ๆจะได้เผื่อจะมีกำลังใจขึ้น ที่เขาส่งเมลมาถามเนี่ยเขาบอกว่าคุณหมอพอจะมีวิธีการทำให้เขารู้สึกว่าได้เติมกำลังใจให้ตัวเองเนี่ยมากขึ้นไหมครับคุณหมอ
ดีกว่าไปทะเลไหมอะเหรอ
ดีกว่าไปทะเลไหม
<laughs> upline ก็มีจินตนาการอย่างที่ว่านะคะมี
ครับ
imagination จริงๆแล้วนะคะหมอว่าคุณมีบางอย่างนะที่คนอื่นไม่มี การที่คุณเนี่ยมีแรงกดดัน คุณเป็นคนมีแรงกดดันหมอเห็นใจนะคะเงินเดือน
อืม
14,000 บาททั้งแม่และทั้งน้องเนี่ยหนักหนา
ครับ
ต้องพูดว่าหนักหนา เพราะว่าหลายๆคนยังพูดเลยว่า 14,000 เอาตัวเองยังไม่รอดเลยใช่ไหมคะอาจารย์เอก
อืมใช่ครับ
การมีแรงกดดันที่หนักหนาเนี่ยกับความรักที่ยิ่งใหญ่ที่คุณมีกับแม่กับน้องนี่แหละ จะเป็นตัวที่ไม่ต้องไปทะเลหรอกค่ะ มันจะทำให้เราตอบตัวเองว่าเราต้องสู้
อืม
จริงไหมคะ
ครับ
เราเนี่ยต้องสู้ และการสู้อะไรก็ไม่ดีกว่าสู้ใน Giffarine ตรงที่ว่าคุณไม่ต้องใช้เงิน คุณไม่มีเงินลงทุน
ครับ
คุณมีเงินเดือนแค่ 14,000 บาท คุณจะไปหาอะไรที่คุณจะเป็นเจ้าของธุรกิจได้ โดยที่คุณไม่ต้องไปกู้เงินใครมาลงทุน ก็ Giffarine นี่แหละนะคะ
ครับ
ทีนี้ไอ้ที่คุณท้ออยู่บ้างเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าคุณใหม่กับธุรกิจก็เลยทำให้การชวนคนเนี่ยอาจจะทำให้ยังไม่สามารถจะสร้างความสำเร็จจากการทำให้คนเนี่ยเชื่อในสิ่งที่คุณพูดได้
ครับ ครับ
นะคะ หมอเองอยากจะให้คุณเติมความเชื่อในตัวคุณเองก่อนเติมพลังในตัวคุณเองก่อนนะคะ
ครับ
สร้างสิ่งที่เรียกว่าสู้เนี่ยหรือกำลังใจที่ออกจากใจของตัวเองก่อน ด้วยการถามตัวเองว่าอีก 5 ปีอีก 10 ปีเนี่ยเราเนี่ยอยากเห็นตัวเราเองน้องและแม่เนี่ยมีชีวิตแบบไหน อีก 5 ปีอีก 10 ปีเนี่ยน้องต้องใช้เงินเยอะขึ้นคุณแม่ก็คงต้องใช้เงินเยอะขึ้นเพราะว่าสุขภาพไม่แข็งแรงแล้วเนี่ย
ครับ
เราอยากจะเห็นชีวิตเราแย่ยิ่งกว่าวันนี้ไหมถ้ายังไม่อยากจะเห็นเนี่ยคุณก็ต้องเริ่มต้นเลือกทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่คุณไม่ต้องใช้เงินแต่ได้เงินแน่ๆนะคะ
ครับ
แล้วเมื่อมีความสู้มีกำลังใจ มีความเชื่อแล้วเนี่ยเรียนรู้ให้มากกว่านี้ค่ะนะคะคุณอาจจะยังชวนคนไม่ได้อาจารย์เอ๋ว่าเป็นเพราะอะไรอ่ะ
อืมเขาอาจจะยังใหม่มากหรือเปล่าครับครับ
เพราะว่า ยังใหม่วิธีการก็อาจจะยังไม่แม่นและผู้คนก็ยังเห็นคุณไม่ได้ดูดีขึ้นเลยอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะดูดีในที่นี้เนี่ยคุณอาจจะไปรวยให้ใครดูในเวลาวันสองวันไม่ได้ดูดีในที่นี้หมายถึงว่าพูดจามีหลักมีฐานพูดจาแล้วน่าเชื่อถือบุคลิกดีขึ้นผิวพรรณดีขึ้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่บางครั้งเนี่ยมันทำให้เกิดความรู้สึกสงสัยในใจกับคนเมื่อเขาเกิดความสงสัยว่าทำไมคุณถึงได้ดูดีขึ้นเนี่ยบางครั้งการพูดคุยก็จะสร้างความเชื่อได้ดีขึ้น
วิธีการครับ ครับ ครับ ครับเพราะฉะนั้นในแง่ของการเติมกำลังใจให้กับตัวเองเนี่ยคงอาจจะต้องฝึกวิธีคิดที่เป็นมองโลกในด้านบวกให้มากขึ้นด้วยใช่ไหมครับคุณหมอ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ในขณะเดียวกันเนี่ย อีกมุมหนึ่งเขาโชคดีคุณหมอ1เขามีงานประจำทำ
อืม
2มีเงินเดือนที่เลี้ยงดูตัวเองแน่ๆเลยคือ14,000แม้ว่ามันจะลำบากนิดหนึ่งแต่ยังมีคนอีกจำนวนหนึ่งเผลอๆอาจจะยังตกงานอยู่ด้วย
อืม อืม ไม่มีเลยนะบางคนแย่ยิ่งกว่าคุณอีกนะ
ครับ
คะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเราค้นพบเสมอนะคะว่าคนที่ทำธุรกิจแบบเราได้ดีเนี่ยจะต้องเป็นคนที่มีชีวิตที่กดดันเพราะว่าจะทำให้เขาวิ่งมากกว่าคนที่มีชีวิตสบายๆ
ครับ ครับ
นะคะก็อยากให้คุณใช้เวลาตอนเย็นๆกับเสาร์อาทิตย์ให้เต็มที่นะคะหมอก็เชื่อว่าคุณมีหลายๆอย่างที่อย่างน้อยเนี่ยคุณเป็นนักสู้คุณมีภาระคุณจะต้องทำให้ตัวเองและคนที่คุณรักเนี่ยก้าวพ้นวิกฤตตรงนี้ไปสู่สิ่งที่ดีได้ท่องไว้นะคะว่าเราต้องทำได้แล้วก็เรียนรู้ให้มากที่สุดค่ะ
ครับและยิ่งเริ่มต้นตอนที่เพิ่งเรียนจบใหม่ๆเนี่ยกำลังวังชาดีมากเลยทีเดียวนะครับอายุก็ยังน้อย
อายุก็ยังน้อยแรงก็ยังด
ยังมีโอีกาสไปได้อีกไกลเลยทีเดียวนะครับ
ลองไปคุยกับคนที่รักคุณก่อนนะคะครูบาอาจารย์ก็ได้ค่ะ
ครับ
นะคะบางทีเนี่ยความรักและเอ็นดูทำให้ท่านเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามองข้ามสิ่งที่คุณจะยังมีไม่ครบไปนะคะแล้วก็เล่าเรื่อง Giffarine ให้ท่านฟังนะคะเราบางทีเนี่ยเราพบว่าเด็กใหม่ๆเนี่ยจะได้จากผู้ใหญ่ที่เอ็นดูเรานะคะได้นักธุรกิจในเครือข่ายคนแรกๆอ่ะจากผู้ใหญ่ที่รักและเอ็นดูเรา
ครับเอาละครับวันนี้ได้กำลังใจแล้วก็วิธีการเติมกำลังใจกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคงจะไม่ได้เฉพาะคนที่ถามอย่างเดียวคงจะได้กำลังใจไปถึงท่านผู้ชมที่กำลังชมรายการของเราอยู่ด้วยวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเราได้ใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้ผมพร้อมทั้งคุณหมอต้องลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ